มาติดตามข่าวจากโซนข่าวทางช่อง PSI Saradee กฎหมายเลข 99
มาทางด้านของละครกันบ้างดีกว่านะครับมีการเปิดโผละครเรื่องใหม่ของช่อง 7 HD เรื่องเพลิงกินรีจากค่ายดาราวิดีโอต้อนรับการ comeback ของกบสุวนันท์อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็มาคราวนี้พร้อมฟาดฟันเชือดเฉือนตอนยิ่งกว่าน้ำเซาะทรายอีกนะครับคือดราม่าน้ำตานองถูกกระทำแต่เรื่องนี้จะได้เห็นพี่กบในลุคใหม่และยังเจอกับคู่พระนางแบงค์อาทิตย์และพระภัยรมิดาอีกด้วยที่ได้มาประกบคู่กันครั้งแรกยังไม่พอครับถ้ามีพี่กบสุวนันท์แล้วก็ต้องมีพี่หนุ่มสอนรามเรียกว่าเป็นคู่ขวัญคู่บุญกันเลยจริงๆนะครับในเรื่องนี้พร้อมด้วยเซอร์ไพรส์ก็คือฟลุกเกริกพลหรือว่าคุณพ่อฟลุกนั่นเองมารับเล่นละครกับช่อง 7 HD เป็นครั้งแรกด้วยรวมทั้งคราวเดียจักรพันธ์จอยชลธิชาและโมอามินาเป็นไงล่ะครับเห็นแค่ชื่อนักแสดงก็การันตีได้เลยว่าต้องแซ่บปังแน่นอนติดตามชมได้เร็วๆนี้ครับ
กลับมาติดตามโซนข่าวได้ใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ